สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยครูอมรเช่นเดิมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการหารอยู่นะคะ ในการหาผลหารนะคะ และก็เศษที่ตัวตั้งสี่หลักนะคะ แล้วก็ตัวหารหนึ่งหลักโดยวิธีการหารยาวนะคะะเราไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หารด้วยสี่นะคะ เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีทำค่ะ อ่า อันนี้เป็นเครื่องหมายการหารยาวนะคะ อ่า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ หารด้วยสี่ อ่า สี่คูณอะไรได้สอง มีไหมคะ ไม่มี ก็คือสี่คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นะคะ จากนั้นเอาสองมาลบศูนย์ก็ได้สองนะคะ ดึงอะไรลงมาคะ อ่า ดึงหนึ่งลงมากลายมาเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปสี่คูณอะไรแล้วได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดคะ อ่า สี่คูณห้าได้ยี่สิบนะคะ จากนั้น ยี่สิบเอ็ดลบยี่สิบก็เหลือหนึ่งนะคะ ถัดมาดึงอะไรลงมาคะ อ่า ดึงสี่ลงมากลายมาเป็นสิบสี่นะคะ ต่อไปสี่คูณอะไรแล้วได้สิบสี่คะ อ่า ก็คือสี่คูณสามได้สิบสองนะคะ จากนั้นนำสิบสี่มาลบกับสิบสองเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองนะคะ อ่า ดึงอะไรลงมา ดึงหนึ่งลงมานะคะ กลายมาเป็นยี่สิบเอ็ดนะคะ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ดคะ อ่า สี่คูณห้าได้ยี่สิบนะคะ ยี่สิบเอ็ดลบยี่สิบก็เหลือเศษหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตอบอะไรคะ ตอบห้าร้อยสามสิบห้าเศษหนึ่งนั่นเองค่ะ อ่า เรามาตรวจคำตอบนะคะ ตรวจคำตอบก็คือสี่คูณด้วยห้าร้อยสามสิบห้าบวกด้วยหนึ่งนะคะ ได้เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องถัดมานะคะ จะเป็นการหาผลหารและก็เศษที่ตัวตั้งไม่เกินสี่หลักและตัวหารหนึ่งหลักโดยวิธีการหารสั้นนะคะอ่าก่อนหน้านี้เราใช้วิธีการหารยาวนะคะ หลังจากนี้จะเป็นวิธีการหารสั้นบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อ่านักเรียนมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก หารด้วยสี่ เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะอ่าแสดงวิธีทำเลยค่ะอ่านี่คือเครื่องหมายหารนะคะ เครื่องหมายหารสั้นนะคะ รูปนี้นะคะ จะเป็นเครื่องหมายหารสั้นนะคะอ่าสี่นะคะ กับ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ เจ็ด เจ็ดร้อยสี่ ขอโทษนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก จะเป็นตัวอะไรคะ ตัวตั้งนะคะ ส่วนสี่ก็จะเป็นตัวหารนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย อ่ะ สี่คูณหนึ่งได้สี่นะคะ สี่คูณหนึ่งได้สี่นะ อ่ะ สี่คูณหนึ่งตัวคูณอยู่นี่ สี่คูณหนึ่งได้สี่ ต่อไป สี่คูณอะไรแล้วได้เจ็ดคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าสี่คูณสองก็ได้แปดแล้ว ก็เอาสี่คูณอะไรคะ สี่คูณหนึ่งได้สี่ ทดไปเท่าไหร่คะ สี่นับต่อไปให้ถึงเจ็ดก็คือสามนะคะ ทดไปข้างหน้านะคะสาม อ่า ตรงนี้จะกลายมาเป็นเท่าไหร่คะ สามสิบหกทันที อ่า สี่คูณอะไรเลยได้สามสิบหกคะ อ่า สี่เก้าเท่าไหร่คะ สามสิบหก เพราะฉะนั้นตอบ หนึ่งร้อยสิบเก้านั่นเองค่ะ อ่ะ วิธีการตรวจคำตอบก็เหมือนกัน นั่นก็คือเอาสี่ไปคูณด้วยผลลัพธ์นะคะ ก็คือสี่คูณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะ หนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ ก็จะได้สี่ร้อยเจ็ดสิบหกนั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่สองกันต่อเลยนะคะ อ่า สามร้อยสี่สิบแปด หารสามนะคะ แสดงวิธีทำ อ่า นี่เครื่องหมายหารสั้นนะคะ อ่า สาม เป็นตัวหารนะคะ สามร้อยสี่สิบแปด เป็นตัวตั้งนะคะ อ่า สามคูณหนึ่งก็ได้สาม อ่า ต่อไป สามคูณอะไรเลยได้สี่บ้างคะ อ่า ก็คือสามคูณหนึ่งได้สาม ทดมาหนึ่งนะคะ กลายมาเป็นสิบแปด สามคูณอะไรได้สิบแปดคะ อ่า สาม หก สิบแปด เพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสิบหก นั่นเอง อ่า ตอบเป็นเลขไทยเลยนะคะ จากนั้นก็ตรวจคำตอบค่ะ ก็คือสามคูณด้วยหนึ่งร้อยสิบหก เท่ากับสามร้อยสี่สิบแปด นั่นเองนะคะ อ่า หวังว่านักเรียนคงพอจะทำได้กันนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ